ไก่ลาดนี่เฮาซื้อกะแพง ชิ้นที่แม่ตำเองสาวกิโลทางให้แล้วเขาก็เก็บดอกแคม ของชิ้นแรกที่เฮาได้รับ กราบสบายดีเบิร์ดสู่คู่สู่คนทุกใจทุกมุมที่นะฮักทุกท่าน วันนี้ครอบครัวเฮาก็สิไปเอาข้าดองเนาะข้าดองของน้องสาว ก็คือน้องเย่งนั่นเองเนาะ เพราะว่าน้องเย่งก็ ไปเฮ็ดเวียกนำบริษัท แต่ว่าทางหมู่บ้านบ้านบ่บิ่งหัน เขามีความสนใจเนาะ ก็เลยโทรบอกให้เฮาว่าลงไปเอาน้องเย่งจาก อัน บริษัทที่น้องเย่งเฮ็ดเวียกเนาะเพื่อเขาจะมาขอน้องเย่งเนาะ ก็ น้องชายได้ลงไปเอาน้องเย่งใน สี่ห้ามื้อที่ผ่านมาแล้วเนาะ น้องชายเอาแต่บริษัทที่น้องเย่งเฮ็ดเวียกแล้วมานอนอยู่นี่อยู่เฮือนเฮานี่คืนหนึ่ง แล้วคนบ้านบ่บิ่งหันเขามาขอเลยเนาะ เขามาขอตอนนี้ก็เขาเอาเมื่อเรียบร้อยแม้แต่เฮาจะ มาเอาค่าดองเลยเนาะวันนี้เนาะแล้วเป็นจังได๋นั้นก็มีแต่ทุกคนที่ตามเบิ่งเฮามีการเตรียมพร้อมอิหยังแหน่ก่อนที่จะมาเอาค่าดอง
Long bro i dok am chu ar chu đọc ni ôn đọc ar.
อันนี้แม่นเฮาต้มเครื่องในไก่ ส่วนโต้ที่เฮาหั่นเรียบร้อยนี่แม่นในหม้อนี่นี่ ในหม้อ เฮาต้มเครื่องในก่อนแล้วจึงค่อยต้มมัน ซีดมันอีก แล้วไก่ที่เฮา ฆ่าสำหรับอยู่ในครอบครัวเฮาก็มีสี่โต้เนาะ แล้วก็อีกสี่โต้นี่แม่นเฮาบอกอันพี่น้องที่ อยู่ในบ้านบ่บิงหั้นเขาฆ่าอีกสี่โต้เนาะรวมทั้งหมดที่ ไก่เฮาจะมาต้อนส่วนเฮามาเอาข้าวดองนี่แปดโต้เนาะรวมทั้งหมดแล้วก็มีข้าวอีกเนาะเฮาได้นึ่งไว้ ก็คือในกระสอบเนาะ อันนี้แหละ ข้าวเฮานึ่งไว้เรียบร้อยเนาะ ข้าวที่เฮานึ่งนี่ได้ สาวกิโลเนาะน้ำหนัก แล้วก็มีเครื่องอีกบางส่วนเนาะก็คือสิ้นเนาะ สิ้นที่แม่ตำเองเนาะ สิ้นแบบนี้นี่เฮามาให้เพื่อเฮาแก้ฮีตแก้คองนี่แหละเนาะ ตอนนี้นี่เฮายังบ่ทันให้ดอกเรื่องสิ้นเรื่องแพรหรือว่าส่งเนาะ เมื่อเขาลงมาอีกหลังจากเฮาเอาคาดองเขาจะมา อยู่เฮือนเฮาเนาะตอนนั้นแหละเฮาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยให้เขาเนาะ ถ้าว่ามีไก่มีปลาเฮาก็ต้องเลี้ยงตอนนั้นให้หลายๆโลดเนาะต้อนรับให้เขาแล้วก็เอา ส่งเสื้อผ้ามาให้เลยเนาะตอนนี้นี่มาให้แต่พื้นเดียวเนาะเพียงแต่ว่า เฮาได้แก้ฮีตตามประเพณีหมู่บ้านบ้านเฮาเนาะ ถ้าว่าสิ้นเฮาซื้อจากตลาดก็บ่ได้อีกเนาะต้องได้ ให้สิ้นที่เฮาตำเองเนาะ ของสาวประตูเฮาก็เป็นจังซั่นแหละตามฮีตตามคอง อันนี้แหละซี้นไก่ แม่ต้มเรียบร้อย ไก่สี่โตเนาะ แต่ไก่ที่เราต้มให้พี่น้องแบบนี้นี่เราต้องจง จำพวกอันเอิกหรือว่าขาเนาะ เป็นตอนใหญ่ๆเลยเห็นบ่นี่ อันนี้แม่นเอิกเนาะ แล้วก็ขาเราก็จงเนาะ บ่ได้ตัด เห็นบ่ขานี่ แต่ว่าไก่ตัวน้อยเนาะไก่ลาด บ่แม่นไก่พันธุ์ไก่บ้านเฮา ถ้าว่าไก่ที่เฮาซื้อจากตลาดมันค่อนข้างใหญ่เนาะไก่พันธุ์ มันจะได้หลายเนาะ ไก่ลาดนี่บ่หลายเนาะเพราะว่าโตมันน้อยแต่ว่ากินแซ่บ ไก่ลาดนี่เฮาซื้อก็แพงเนาะ แม้แต่เฮาจะยัดใส่ถุงยางเนาะห่อเอาเมื่อให้เขาเนาะ แล้วก็ฮอดอันบ้านบ่บิงเฮาก็จะเอาไก่อีกที่พี่น้องอยู่บ้านบ่บิงหั้น เขาได้ต้มไว้เรียบร้อยคือกัน แล้วเฮาจึงมาให้พร้อมกันกับของเฮาเนาะ เฮาให้ให้ อันทางครอบครัวเจ้าบ่าวเนาะ เขามาเอาค่าดองน้องสาวนี่บ่แม่นแต่ครอบครัวเฮาเนาะมา เฮาได้เชิญทั่วหมู่บ้านเนาะ ครอบครัวหนึ่งคนหนึ่งครอบครัวหนึ่งคนหนึ่งมาฟังเรื่องราวการเอาค่าดองเนาะ มันเป็นตามฮีตตามของประเพณีหรือว่าการสามัคคีของเฮาเนาะ เวลาไผมีเหตุการณ์หรือว่าเรื่องที่ต้องเว้ากันแต่ละคนต้องได้ฟังเนาะ เพื่อความสามัคคีตอนนี้ก็เวลาหนึ่งโมงแล้วเนาะแต่เรายังบ่ทันออกเนาะจากบ้านเราเนาะ ประมาณสองโมงสามโมงพู้นแหละเนาะจึงสิออกไปเนาะ เพราะว่าเราขี่รถจากบ้านฮอดบ้านบ่บิงเนาะ ขี่รถก็ประมาณห้าสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งประมาณนั้นแหละเนาะ พอดีสี่โมงเรามาฮอดบ้านบ่บิง ตอนนี้อยู่บ้านเรานี่อากาศค่อนข้างร้อนแล้วเนาะ น่าจะเช้าหนาวแล้ว แต่ช่วงเช้ามันหนาวแต่ช่วงกลางเว็นแบบนี้ร้อนขนาดช่วงนี้อยู่บ้านเฮานี่เขาเก็บแคมมาขายเนาะ เพราะว่าช่วงมีดอกแคมนี่เขาเก็บแคมมาขายแล้วก็ถางไร่ไปนำเนาะ ถางไร่แล้วเขาก็เก็บดอกแคมมาขาย เห็นบ่เขาตากไว้ แต่ละครอบครัวเนาะ ต้องได้เก็บเบิดตอนนี้ก็เวลาสองโมงแล้วเนาะเราก็สิเกียมออกจากเฮือนเฮาเนาะ อากาศก็ยังแดดแต่ว่าเราต้องไปก่อนเนาะเพราะว่ามีคนที่ย่างแล้วก็เราจะมารับเอาอีกเนาะตอนนี้เราก็เกียมเข้าไปหมู่บ้านเลยเนาะ เพราะว่าอยู่ลุ่มหันก็แม่นบ้านบ่บิงแล้วเนาะ เห็นบ่ เขาส่วนแต่ละครอบครัวมาแต่ว่าเขามาบ่หลายเนาะบางครอบครัวก็บ่มา เนื่องจากว่ามันไกลหลายเนาะ แบบว่าบ่มีรถบ่มีหยังก็บ่ได้มาแหละแฮ่งช่วงอากาศแดดแบบนี้ เขาบ่อยากมาหั้นแหละเนาะ เบิดแต่ส่ำนี้ละคนที่มาร่วมงานเฮา งานแต่ง
ไม่ตะบะซิม ที่ซิมทำไมมันก็ตะบะซิมเล็ก ที่ดอกมันก็ลาวก็ไม่สัญญา
พอดีสี่โมงเฮาเข้าไปในบ้านเลย
มุย
เฮาออกมาจากบ้านเฮาช่วงสามโมงมาฮอดนี่สี่โมง
อันนี้แหละลองแซงในกระจก
หมู่บ้านนี้นี่มีสัญญาณเนาะ มีสัญญาณแล้วก็มีไฟฟ้า เห็นบ่ นี่ สายไฟ ทุกครั้งเฮามาเอาคลิปลงก็แม่นบ่อนนั้นแหละ อันนั้นนะ บ่อนบริษัทเขาตั้งแคมป์บริษัทจีนที่เฮ็ดเขื่อนไฟฟ้าอยู่นี่ เขาตั้งแคมป์เฮาก็มาเอาคลิปลงกับบ่อนนั้นแหละ ทุกครั้งเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว อันนี้แหละเฮือนเจ้าบ่าวเนาะ ความจริงหั้นเฮือนเจ้าบ่าวอันนี้ก็แม่นพี่น้องของเฮาคือกันเนาะ เพราะว่าปกติอยู่บ้านเฮานี่ถ้าว่าพ่อแม่เป็นอ้ายน้องกันนี่รุ่นลูกรุ่นหลานสามารถเอากันได้เนาะ คือเฮามาวันนี้แหละเนาะ นี่ก็แม่นเฮือนน้องสาวของพ่อเนาะ น้องสาวของพ่อแต่ว่ามีลูกชายก็สามารถเอาได้อันลูกสาวของพ่ออีกเป็นจั่งซั้นเนาะอยู่บ้านเฮา หมู่บ้านนี้นี่สำหรับครอบครัวเฮานี่มีพี่น้องหลายคนเนาะอยู่นี่ มีสี่ห้าครอบครัวที่เป็นพี่น้องของเฮาเนาะ เดือนก่อนๆก็แม่นน้องสาวคือกันมาเอาผัวอยู่นี่หั้นแหละเนาะแต่บ่แม่นน้องสาวคิงๆเนาะ น้องสาวลูกป้าลูกลุงนี่แหละเนาะ เพื่อนที่น้องสาวลูกป้าลูกลุงอยู่นี่แม่นอยู่เทิงเนาะ เห็นบ่นั่นแหละ แต่เฮามาเอาค่าดองมื้อนี้นี่แม่นน้องสาวแท้ๆเลยเนาะ พ่อขึ้นก่อนเนาะ พ่อหรือว่าแม่เนาะขึ้นก่อน นี่แม่นพ่อเจ้าบ่าวเนาะ ก่อนที่จะขึ้นเฮือนนี่แม่นต้องเฮ็ดแบบนี้ตามประเพณีบ้านเฮา
เพื่อจะเติมโมโมลิงกิงก็อันดำมันบันจอยก็มาเยอะ จี แปดตัวโครงเจียโมก็เด้งยังดงเบรบรักปัดยอดในกิงกรามาแม่ อันดำ เครื่องก็ดังอะไรอะไรงา ลิงกิง
หมากปัดสมัยก่อน
รา ราละแตง เลยบรายยามาเลโน่กาไปไง แล้วเนี่ยกาไปข้างเป็นเหลือไปไงเข้าคนเนี่ย
โอเคถือว่าเรียบร้อยเนาะของเฮานี่จะให้สิ้นเพิ่นของเพิ่นนี่ให้หมากปัดเนาะ ต่อไปมันแต่เฮาจะย่างขึ้นเฮือนเลยเนาะ
ไปด่าต้องไปได้ภาษา
เขาปูสาดเรียบร้อยเนาะ เบิ่งแต่ละคนอยู่นี่มีสัญญาณพากันลิ้นโทรศัพท์เนาะ ไผมีโทรศัพท์ก็ลิ้นไผบ่มีก็ นั่งละละนี่แหละ อันนี้แหละ ของชิ้นแรกที่เราได้รับจาก อันพ่อของเจ้าบ่าวเนาะ ก็คือหมากปัดของสมัยก่อนเนาะ เขาให้ตามประเพณีบ้านเฮานี่แหละ ส่วนของเฮานี่ให้สิ้นผืนหนึ่งเนาะ นี่ สมัยก่อนนี่เขา จะคล้องใส่คอนี่แหละแต่ว่าตัวนี้นี่มันสั้นเนาะ นี่ คล้องใส่คอแบบนี้ ในกระตุกนี่แม่นน้ำเต้าเนาะเพิ่นเย็นน้ำเต้า ตอนรับเฮามา
แต่
Hơi đọc sao được mà này nó xe cà phê xe nó đông có chơiไปเล่า
ง่าย
Nó ทำไมจัง ต่อ ไง
ไม่ละเต้าดัง
โอ้พี่ลาว ลาบึกเย็นกูหันเตาของตัวเมือง ກ່ອນຊິກິນເຂົ້ານີ້ກິນນ້ຳເປົ່າກ່ອນ. ແລ້ວກໍທີ່ສຳຄັນນີ້ກອກນີ້ບໍ່ຂາດເນາະ ບໍ່ວ່າໄປໃສມາໃສເຂົາຕ້ອນຮັບກອກນີ້ແຫຼະກ່ອນ ແລ້ວກໍນ້ຳດື່ມ. ຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າກຳລັງຈັດພາເຂົ້າຫຼືວ່າແຕ່ງພາເຂົ້າ ເພາະວ່າທາງຄອບຄົວເຈົ້າບ່າວເຂົາມອບໃຫ້ແລ້ວເນາະ ເຂົ້າກໍແມ່ນໃນກະພາ ແລ້ວກໍຂອງກິນກໍໃນໝໍ້ນີ້ແຫຼະເນາະ. ທີມງານເຮົານີ້ແຫຼະເປັນຜູ້ຈັດແຕ່ງພາເຂົ້າ.
ได้ปะดอกมันไม่หนักหายง่าย มาคุยดอกเอาอันนี้ ดอกตอก กูอาจจะจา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  เติมมันจะมาเอา เวรดา วลาให้หอยดาบ
ຊີ້ນໝູໄດ້ນີ້ ເພາະວ່າທາງເຈົ້າບ່າວນີ້ເຂົາຕ້ອນຮັບອັນຄອບຄົວທາງເຈົ້າສາວນີ້ດ້ວຍຊີ້ນໝູ ຖ້າວ່າຄອບຄົວເຈົ້າສາວຕ້ອນຮັບເຈົ້າບ່າວນີ້ແມ່ນດ້ວຍຊີ້ນໄກ່ຫຼືວ່າຊີ້ນປາເນາະ ເປັນຈັ່ງຊັ້ນ.
เขาจัดพาข้าวก็สำเร็จเรียบร้อยเนาะ มีแต่เฮาจะนั่งกินข้าวนี่แหละ ในกระซ้ำนี่แม่นลาบเนาะ เขาเฮ็ดลาบอีกหน่อยหนึง เอามามามาคนมากินข้าวนำกัน
Lên quạt có lạp có bé rể quạt.
ลาบ
Nó bật lờ mà kinh chà. Phải chân ắt hai. Dạ một.
ตอนนี้พอเฮากินข้าวก็สำเร็จเรียบร้อยเนาะ มีแต่เฮาย่างเลาะชมบรรยากาศตามหน้าบ้านหน้าเรือนของเขาเนาะ สำหรับการเอาข้าวดองนี่แม่นช่วงกลางคืนจักหน่อยนี่แหละเนาะ เขาจะเอาข้าวดองเนาะ แล้วก็ ช่วงเอาข้าวดองนี่เขาจะบ่ได้ถ่ายเนาะ เขาจะถ่ายเป็นคลิปใหม่อีกเนาะ มีแต่ทุกคนติดตามเบิ่งในคลิปใหม่อีกเนาะ แต่ในคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เลยเนาะ ต้องขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้าบ่อยากพลาดผลงานการเคลื่อนไหวของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเนาะ เพื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ชมอีกเนาะ จะได้ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะ